ตำนานสู่เส้นทางชีวิตของลัคนาราศีเมษ เปรียบดั่งเส้นทางของนักรบ ชาวราศีเมษเป็นกลุ่มดาวแรกใน 12 ราศี คือกลุ่มดาวแกะ มีสัญลักษณ์ประจำราศีที่ดูคล้ายน้ำพุที่ผุดขึ้นเหมือนหน่ออ่อนของต้นไม้ที่เพิ่งจะผลิบาน แทนความหมายของการเพิ่งโผล่ออกมาสู่โลก การก่อกำเนิด ความตื่นเต้น ความท้าทายยังรออยู่ข้างหน้า นี่สะท้อนให้เห็นชีวิตและจิตวิญญาณของชาวราศีเมษ เรื่องราวของการผจญภัย การต่อสู้ การเดินทาง ตำนานการเกิดของแกะหรือราศีเมษเกี่ยวข้องกับแกะทองคำ อันเป็นที่มาเรื่องราวการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของอภินิหารขนแกะทองคำกับเจสัน เรื่องเริ่มจากแคว้นเทสลี ปกครองโดยกษัตริย์อาทามัส มีมเหสีชื่อพระนางเนเฟรี มีพระโอรสพระธิดาด้วยกันสองพระองค์ คือเจ้าชายฟิกซัสกับพระธิดาเฮลล่า ต่อมากษัตริย์อาทามัสได้เจ้าหญิงไอโนมาเป็นชายาอีกคน ด้วยความหลงใหลชายาคนใหม่ อาทามัสจึงทอดทิ้งพระนางเนเฟรีและลูกอีกสองคน ทำให้พระนางเนเฟรีกลัวว่าเจ้าหญิงไอโนจะปองร้ายกับเจ้าชายฟิกซัสและพระธิดาเฮลล่า จึงสวดอ้อนวอนต่อมหาเทพซุสให้คุ้มครองลูกทั้งสองของพระนาง อยู่มาปีหนึ่ง เกิดโรคระบาด ภัยธรรมชาติ สร้างความขัดสนข้าวยากหมากแพงไปทั่วเมือง ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เจ้าหญิงไอโนมเหสีคนใหม่ จึงติดสินบนโหรหลวง ให้ทูลอาทามัสผู้เป็นกษัตริย์ว่าต้องนำตัวเจ้าชายและเจ้าหญิงไปบูชายัญเทพเจ้า บ้านเมืองจึงจะกลับมาเป็นปกติสุข กษัตริย์อาทามัสหลงเชื่อ จึงสั่งให้ทหารจับทั้งสองเตรียมเผาไฟ พระนางเนเฟรีเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว จึงสวดมนต์ขอให้มหาเทพซุสช่วยเหลือเจ้าชายและเจ้าหญิงให้ปลอดภัย ขณะที่เจ้าชายและเจ้าหญิงกำลังถูกเผาไฟ มหาเทพซุสบอกให้เทพเมอร์คิวรีทำหน้าที่ช่วยเหลือ เทพเมอร์คิวรีจึงสั่งให้แกะทองคำสำแดงปาฏิหาริย์เหาะเหินจากฟ้าพาเจ้าชายฟิกซัสและเจ้าหญิงเฮลล่าขี่หลังเหาะข้ามเมืองมุ่งหน้าไปทิศตะวันออก ผ่านช่องแคบระหว่างทวีปยุโรปและเอเชีย ระหว่างที่ผ่านช่องแคบ เจ้าหญิงเฮลล่าพลัดตกจากหลังแกะทองคำลงไปในทะเล แกะทองคำพาเจ้าชายฟิกซัสมาส่งยังแคว้นกอสคิสและแต่งงานกับเจ้าหญิงคาไซโอพี พระธิดาของท้าวอีอิทัสผู้ครองแคว้น จากนั้นเจ้าชายฟิกซัสได้ฆ่าแกะทองคำเพื่อบูชามหาเทพซุสและมอบขนแกะทองคำให้ท้าวอีอิทัส ต่อมาท้าวอีอิทัสได้นำขนแกะทองคำแขวนไว้ที่สวนหลวงที่มีมังกรดุร้าย เป็นโรคนอนไม่หลับเป็นผู้เฝ้าดูแล ดังนั้นขนแกะทองคำจึงกลายเป็นตำนานที่กล่าวขานของการผจญภัยของวีรบุรุษผู้กล้าหาญอันเป็นจิตวิญญาณของชาวราศีเมษมาจนถึงทุกวันนี้ ชาวเมษจึงไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ รักงานที่ท้าทายและกล้าแสดงออก เทพเจ้ามาร์ส เทพนักรบแห่งดาวอังคาร ชาวโรมันเชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นลูกหลานของเทพเจ้ามาร์ส เหมือนกับชาวจีนที่เชื่อว่าตัวเองเป็นลูกหลานของพญามังกร จึงยกย่องเทพเจ้ามาร์สเป็นอย่างมาก ในฐานะผู้ดูแลชาวโรมและแผ่นดินชาวโรมผู้ปกครอง เทพเจ้ามาร์สเป็นลูกที่เกิดจากจูโนกับมหาเทพซุส เมื่อเติบโตเทพเจ้ามาร์สคือเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ พืชพันธุ์ไม้ อาหาร ชาวโรมนั้นผูกพันกับเทพเจ้ามาร์สเป็นอย่างมาก เพื่อขอบคุณที่คุ้มครองให้อาณาจักรโรมอันยิ่งใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์ และเกรียงไกรด้วยแสงยานุภาพต่อศัตรู ต่อมากองทัพโรมอันเกรียงไกรชนะศึกที่ไหน ก็จะมีการเฉลิมฉลองบูชาเทพเจ้ามาร์สที่อวยพรให้ชาวโรมันชนะศึกขยายอาณาจักรโรมด้วยสงคราม ภายหลังเทพเจ้ามาร์สจึงถูกยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม และสะท้อนอยู่ในจิตวิญญาณของชาวโรมัน ดังนั้นนักรบคือสัญลักษณ์บอกตัวตนของชาวราศีเมษ ตำนานเรื่องของเหล่านักรบอัศวินผู้กล้าทุกชาติล้วนกล่าวตรงกันว่า ไม่ง่ายที่จะเป็นฮีโร่ แต่ทุกคนยังต้องการฮีโร่นักรบ เพราะฮีโร่คืออัศวินขี่ม้าขาวที่นำความสงบสุขมาสู่อาณาจักร ราศีเมษมีแนวคิดและนิสัยใจคอคล้ายคลึงนักรบ ชอบช่วยเหลือคนอ่อนแอ มีเสน่หาทางเพศกับคนอื่น ชอบความท้าทาย ตื่นเต้นกับการผจญภัย ขณะเดียวกัน ก็มีด้านบอบบางที่หลายคนเข้าไม่ถึง ยามที่ชาวราศีเมษไม่ใช่คนสำคัญ ไม่มีใครยอมรับในความเก่ง เขาจะรู้สึกไร้ค่า มันคือความอัปยศในจิตใจ กว่าที่คนธรรมดาจะก้าวมาสู่ความเป็นนักรบ ต้องผ่านบททดสอบมากมายในจิตใจของนักรบ แตกต่างจากคนทั่วไป นักรบกระหายการทำศึก การทำสงคราม มีความกล้า มีความกลัว มีความบ้าบิ่น สุขุม รอบคอบ เสี่ยงภัย เดิมพันสูง ทั้งหมดต้องตรึกตรอง เดินบนหมากรบในพริบตา โดยมีแรงมุ่งมั่นที่จะฝ่าอันตรายให้ประสบชัยชนะ นักรบมีสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอดท่ามกลางสถานการณ์ความเป็นความตาย นี่คือรสชาติที่เติมเต็มชีวิตของชาวราศีเมษ นี่เป็นแรงขับเคลื่อน ขับดันให้ชาวราศีเมษพุ่งไปยังกับจรวด จิตวิญญาณนักรบคือกุญแจปริศนาของเส้นทางของชาวราศีเมษ อาชีพ เงิน ชื่อเสียง จึงไม่ใช่เป้าหมายแรกของชาวราศีเมษ แต่สิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจของชาวราศีเมษคือความภาคภูมิอกภูมิใจในตัวเอง ที่ประสบความสำเร็จ ตราบใดที่อาชีพหรือปริมาณเงินทำให้ชาวราศีเมษดูดีในสายตาคนอื่น หรือสามารถยืนแถวหน้าของสังคมหรือครอบครัว ได้รับความเคารพจากคนอื่นๆนั้น คือความสำเร็จของชาวราศีเมษทำให้เส้นทางชีวิตของชาวราศีเมษจึงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ใช่เส้นทางที่อบอวลด้วยความรัก หรือสันติภาพในหัวใจ